คุณกำลังมองหาเครื่องนวดตัวช่วยคลายเมื่อยอยู่หรือเปล่า วันนี้ขอแนะนำ FULI ฟูจิ เครื่องนวดอัจฉริยะดีไซน์กระทัดรัด ที่มาพร้อมฟังก์ชันการสั่นปรับได้ถึง เก้า ระดับ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ เริ่มที่ระดับ หนึ่งถึงสาม ความถี่ต่ำ เหมาะสำหรับการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อเบื้องต้น ช่วยผ่อนคลายผิว ลดอาการบวม และกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้นอย่างอ่อนโยน ต่อด้วยระดับ สี่ถึงหก ความถี่กลาง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและระบายน้ำเหลืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสมือนการขับสารพิษใต้ผิว ลดการบวมตึง และช่วยคลายกล้ามเนื้อที่เกร็ง และสำหรับใครที่ต้องการฟื้นฟูผิวอย่างล้ำลึก ต้องลองระดับ เจ็ดถึงเก้า ความถี่สูง ที่ช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวชั้นบนและคอลลาเจน ลดริ้วรอย ยกกระชับผิวหน้า ผิวกาย พร้อมปรับผิวให้เรียบเนียนและกระจ่างใสขึ้น FULI ฟูจิ ไม่เพียงแค่ใช้ง่าย ดีไซน์สวย แต่ยังช่วยบำรุงผิวและสุขภาพกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน เครื่องเดียวครบ ทั้งผ่อนคลาย ทั้งดูแลความงาม อย่ารอช้า ให้ FULI ฟูจิ ดูแลคุณตั้งแต่วันนี้ค่ะ คุณกำลังมองหาเครื่องนวดตัวช่วยคลายเมื่อยอยู่หรือเปล่า วันนี้ขอแนะนำฟู